จิตคุณยายดี
โอ้
อ้าวลุง
ครับ
สาธุครับลุงไปไหนมาเหรอ
ครับ อยู่บ้านครับ
อยู่บ้าน
ก็จะมาเดือนละครั้ง
นะ
ครับตอนนี้ไม่มา
ดีมากเลยอยู่บ้านดีไหม
ก็ไม่ได้เท่าที่นี่ครับ
ใช่
ตรงนี้ดีกว่า
ลุงมาอยู่ที่นี่เลิกกันดีกว่า อยู่บ้านมันก็คนเดียวเปล่าเปลี่ยวพลังจิตไม่พอดอก
ก็จะพยายาม ครับ
ครับ
ถามถึงพ่อค่ะ
พ่อไหนอ่ะ
เดี๋ยวสุขภาพก่อน เอา
สุภาพเหรอ
ตามลูกหน่อยครับเข้ามาสแกน
มันโตขึ้นมาเหรอ
เปล่าสแกนหน่อยว่ายังไง
ให้สแกนก็นี่ไงมันก็ปกติอยู่ไง
ปกตินะ
ลุงก็แข็งแรงดีก็ไม่มีอะไรแต่ลุงมาอยู่นี่นานๆมันจะได้พลังเพิ่มขึ้นไง
ครับ ครับครับแล้วไอ้เนี่ยมันเป็นตุ่มมา เล็กๆอ่ะไปแกะมันโตใหญ่เลย
ช่างมัน
ไม่เป็นไร
ครับ
ไอ้นี่อะไรครับพี่ไข่ มันโดนเสี้ยนตำแล้วก็ดึงออกมาแล้วแล้วมันก็ยังไม่หาย
ไหนอ่ะ ตอนเชี่ยนตามดึงออกมาแล้วไม่หาย
มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
ไม่เป็นไรแต่ถ้าพูดให้เห็นจริงๆน่ะลุงไปฉีดวัคซีนมาไหมอ่ะ
วัคซีนกันอะไร
อ้าวโควิดไง
โควิดอะค่ะ
อ๋อฉีดครบครับ
นั่นแหละลุงแพ้ภูมิมันจะเป็นแบบเนี้ยเป็นแผลและหายาก
เหรอ เหรอ
มันเป็นการแพ้ภูมิ
อ๋อ
มันจะรักษายากเพราะฉะนั้นลุงพยายามอย่าให้อะไรมาทิ่มมาตำนะ
อ่าฮะ
แค่ตอนนั้นน่ะสะกิดก็ยังขึ้นเลย
ใช่ใช่
ใช่ลุงต้องใช้พลังจิตของการบำเพ็ญเพียรรักษานะครับ
แต่อันนี้
ครับมากินน้ำมนต์กินยาหอมหลวงตา
กับ อ่า
ลุงต้องมาอยู่
กินอยู่ กินอยู่
ถ้าไม่กินก็จะเยอะกว่านี้
ครับครับ
ครับ
พ่อครับพ่อกมลสิทธิวันครับ
ทำไมอ่ะพ่อเป็นอะไรอ่ะ
เขาไปอยู่ดีไหมครับตอนนี้
ได้บวชให้เขาหรือยังอ่ะ ไม่ได้บวชถ้ามาถามอยู่ดีได้นะ
ไม่หมายความว่าบวชเนี่ยเหรอครับ
มา
ก็
ได้มาสื่อ
แก้กรรม
สื่อ
กรรมกับ
หรือยังมาสื่อยัง
กรรมอย่างเงี้ย
อ๋อไม่
ไม่ได้
อ๋อไม่
ยัง
สื่อ
ต้องสื่อใช่ไหม
ก็ ต้องสื่อข้ามแล้วบวชให้แล้วถึงจะมาถามว่าอยู่ยังไงไปยังไง
อ่า อ่าครับ
ถ้าตอนนี้ให้ตอบเราก็ยังไม่ตอบหรอกถ้าตอบแล้วไม่ทำบุญให้ก็เหมือนเดิมน่ะ
ครับ ครับครับ
ครับ
รถครับ6กท
6กท
5281 กรุงเทพ
5281กรุงเทพรถสีอะไร
สีเหมือนเมื่อกี้
สีเทา
คันเดียวกันอ่าฮะ
แล้วเป็นรถอะไรครับ
ก็รถแบบเมื่อกี้ครับรถลายเมื่อกี้
รถแบบเมื่อกี้เหรอ
อีซูซุเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่
ทะเบียนอะไรนะ
6กทกไก่ททหาร5281
5281
อ่า
เป็นพ่อย่านางใครเป็นคนขับอะ ลุงเป็นคนขับเหรอ เป็นพ่อย่านางโอ้โห ลุงพาไปสร้างบุญเหรอ
ไปเรื่อยๆครับ
ไปทำบุญไหมอะหรือไปไหนอะ
ไปเรื่อยครับทำบุญบ้าง
ทำไมเขาเรียกว่าบุญหล่นทับอะ
เหรอ
บุญ
ชื่อนะ
ลุงใช่ท่านบุญหล่นทับอะ
ชื่อท่าน โอ้ บุญเยอะ
ยังไงอ่ะ ชื่อเหรอชื่อท่านเหรอ
ชื่อท่านนะครับว่าถึงถามว่าพาไปสร้างบุญเหรอทำไมท่านชื่อบุญหล่น
บุญหล่นทับ
โอ
ทับ
้
ฮ่าท่านทุกเห็นไหมใครบอกแล้วคุณยายต้องให้เพิ่มนะ
ปลอดภัยดีนะครับ
ปลอดภัยดี
ครับ
ลุงทำสังฆทานให้ท่านสักชุดหน่อยสิ
ได้ครับได้
ให้ท่านบุญหล่นทับนะ
บุญหล่นทับ
ชื่อบุญหล่นทับนะครับ
บุญหล่นทับ ครับ
ท่านชอบ โอ้โหทำไมชอบแบบนี้ อยากให้ไหว้น่ะ
ครับ
ทำไมอะ
มันจะหายากไปไหมล่ะแม่
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
ท่านอยากให้ถวายข้าวทิพย์ให้ท่านน่ะ
ก็ต้องรอนู่นแหละ
มีครับมี
<laughs> อ๋อเหรอที่ไหนอ่ะ
ใช่ไหม
แถวนี้เขากวนข้าวทิพย์
ใช่
อ๋อ
เหมือนกะละแม
ท่านน่ะลุงไม่เลยนะ
ไม่ใช่กะละแมนะพ่อ
ไม่คล้ายๆไว้ในรถเลยเหรอไว้ในรถเลยเหรอ
เป็นข้าวทิพย์อะครับนั่นน่ะ ใช่ ไม่ใช่ไว้ในรถไม่เสร็จแล้วลุงมีเยอะลุงก็ค่อยแบ่งไว้เรื่อยๆน่ะ
อ๋อ
เพราะเขาไม่ได้กวนบ่อย
ไม่งั้นต้องรอไว้นาน
อ่า
ๆท่านนะท่านถึงชื่อบุญหล่นทับถึงเอาไม่เหมือนใครนะ
อ๋อ
ถ้าเอาข้าวทิพย์ไหว้ใส่ถ้วยเล็กๆก็ได้ไหว้5 นาที10 นาทีได้แล้วลุงก็มากินมันจะเป็นรักษา
อ่า
ให้ลุงนะ
ครับ
ครับพยายามหาไหว้เรื่อยๆ
ไหว้ได้เรื่อยๆถ้ามีอ่ะพ่อ
เคยมีแถวนึงเขาทำ
นี่ไงเราจะไปกวนข้าวทิพย์กันอยู่เนาะ
เขาควร
ค่ะ ไปไหมอะ
ไม่ได้ไป
ทำไมไม่ไปอะ
ไปไหมบุญใหญ่นะพ่อ
ใช่ลุงจะได้ไปกวนด้วยจะได้บุญด้วยพ่อบุญหล่นทับจะได้บุญด้วย
เดี๋ยวดู
ลุงไปกับแม่นี้นะ
108กระทะนะพ่อ
เหรอ
ใช่ที่หลวงพ่อจะพาไป
ได้เอาข้าวทิพย์มา
ท่านคงอยากจะได้ตรงนี้แน่เลยถึงบอกว่าให้เอาข้าวทิพย์มาไหว้นะ
เออ ข้าวทิพย์
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ท่านสื่อสารมาไหนๆบุญอะไรมึงก็พาให้พาได้พาไปแต่ทำไมไม่เอาบุญตรงนี้ให้
ดู
ลุงไปคิดดูนะครับถ้าได้มันจะดีเลย
ได้ครับได้ครับ
ครับ สาธุครับ
ไม่ได้มีบ่อยๆนะ งานกวนข้าวทิพย์
ลุงจะได้หายด้วยโรคนะมันจะได้มา
จะมีละค่ะ
ครับ
14ค่ะ คุณลำพันธ์ค่ะ
โอ้โห
ลูกอมมาอีกแล้ว นะไข่อมเลยดีกว่านะ
ออมเลยจ้า
อย่ามา สาธุเลย ตายายเอาอะไรเหรอ
ถามเรื่องการปฏิบัติผ่านหรือยัง
อีก 2 วันครบ
เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะคุณยาย
อีก 2 วันครับ
เด็ก ที่ว่าลูกอ่ะ แล้วก็พอดีนี่เพื่อนที่มาด้วยกันนะเขาที่มาด้วยกันเนาะที่มาด้วยกันนะ
ครับ
เขา30 วันนี่25 วัน แต่มาด้วยกันเลยทำเพิ่มให้ลูก เพิ่มให้ออกพร้อมเดียวกัน เลยเขายังไม่รู้
สวัสดีครับ
เลยมาถามว่า
ยายมา คนสวยมาอ้าวลุงปานก็มาเหรอ
อยากถาม
ป่า
สวัสดีครับลุงปาน ครับ อะไรนะพูดใหม่ไม่ได้ยิน
พูดดังๆหน่อยค่ะแม่
ไม่ใช่ พอดี อันนี้จะครบแล้วอีก2 วัน25 วัน
2 วัน 25 วัน
แล้วก็เพื่อนที่มาด้วยกันนะเขา30 วัน
ครับ
แล้วพอดีนี่มาด้วยกันแล้วพอดีว่าจะทำเพิ่มให้เขาแล้ว
อ๋อจะรอกัน
เราไปพร้อมกันเลย
แม่ก็จะรอไปพร้อมเพื่อน
พร้อมกันพร้อมเพื่อนเป็นเพิ่มให้ลูก
ได้ ทำเพิ่มให้เขาดีแล้วแต่ต้องตั้งใจนะ
จ้า จ้าจ้า
ย้อนหลังมาเนี่ยไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่
ค่ะ
นั้นถือว่าพ่อแม่เขาตั้งใจนะครับ ก่อนจะครบนะ
จ้ะแล้ว ที่บางทีนอนที่บ้านก็เหมือนกันมันนอนแล้วมัน หลับสนิทแล้วมันผวาสะดุ้งอ่ะ แล้วมันนั่งรถมาก็ มันสะดุ้งสุดตัวเลยนะ หลับสนิทอ่ะแล้วก็เหม็นอะไรเขามายื่นให้แล้วเราก็ ไม่รู้ตัวหรอกมือยื่นไปรับเงี้ย เรารู้ตัวอีกทีเราจะไปรับแล้วอย่างเงี้ย มือก็ส่งไปแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรนั้นช่วงขาดสติต่อไปนะครับไปนอนบ้านถ้ามันสะดุ้งขึ้นมาก็ลุกมาสวดมนต์นะทำสมาธิทีเนี้ยเรามีพระแล้วตอนนั้นแต่มีครูบาอาจารย์เทวดารักษาไม่มีอะไรแล้ว
จ้ะจ้ะ
ครับ สวดมนต์นะ
จ้ะจ้ะแล้วก็เลข รถ
แม่ติดไว้ก่อน
2458 รถเก๋ง
2458รถสีอะไร
สีเทา
รถสีเทา รถแก๋งหรือรถกระบะ
รถเก๋งค่ะ
รถแก๋งใครเป็นคนขับ
ลูกสาว
ลูกสาวเหรอ
จ้ะ
เป็นแม่ย่านางรถนะ
ลูกสาวเป็นแม่ยานางมีไม่รู้ค่ะมี
รถเป็นแม่ย่านางรถค่ะเจ้าของไอ้แม่ย่านาง
ไม่ใช่ไม่รู้ตัวเองมาถามแล้วบอกว่าไม่รู้กำลังตอบให้
อ่าจ้ะจ้ะจ้ะ
เป็นแม่ย่านางรถ
เป็นแม่ย่านางรถ
ไม่ใช่พ่อ
ชื่อแม่สีดา
อ๋อจ้ะ
แม่สีดา
จ้ะ จ้ะ
ชี้จดให้แม่เขาหน่อย
แม่ศิลา
แม่สีดา
สีดาไม่ใช่สีลา
แล้วต้อง
ทะเบียนอะไรแม่บอกซี่
2458
2458ชื่อแม่สีดาแม่ย่านางรถ
245
คนขับนี่ใจเย็นเหรอ
ลุง
ใจเย็นหรือใจร้อน
ก็ กลางกลาง
ใช่ขับรถช้า
จ้ะ
ใครจะยังไงก็ช่างกูจะขวางเลนอยู่เนี่ยแหละ ระวังเขาจะปาดเฉียวเอานะ
เหยียบหลายครั้งแล้วค่ะเหยียบหลายครั้งแล้ว
ใช่ไหมสีดา โอ้ คนขับมันชอบกินมาม่าเหรอ
ค่ะ
โอ้โห
ชอบมากเลยค่ะข้าวเย็นมา
แม่ชีดาบอกว่ามันไหว้มาม่าก็ได้มันกินตลอดเลยอ่ะ
เออเย็นมานี่ไปตลาดมาซื้อมาม่าตลอด
ใช่ กินมาม่าตลอดเลยเอามาม่าไหว้ก็ได้ <laughs> ชีดากินมาม่าแต่ไม่กินอย่างอื่นหรอแม่กินมาม่าเอาบอกกินง่ายอยู่ง่าย ตามใจมันเอามาม่าไหว้ก็ได้ครับเขากินอะไรก็ไหว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยดามมากินนะครับ
อ๋อจ้ะ จ้ะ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 
ครับ
จ้ะแค่นี้นะ
สาธุครับ ตั้งใจนะให้เด็กนะจะได้ผ่านไปได้นะครับ
จ้า
อย่าลืมสวดมนต์นะกลับไปบ้านนะ ถ้ามันจะดับก็ทำก่อนนอนก็ได้นอนตื่นขึ้นมาถ้ามันสะดุ้งก็ลุกมานั่งสมาธิสวดมนต์ก็จะหาย ครับ อะไรอ่ะ
เหมือนจะได้อิติปิโสทุกคนเลยนะ
แม่ธนาคาร
มันเป็นพลังนะแม่
เชิญค่ะ
มาแล้ว
แหมเป็นคนใหม่แล้วบอกพี่ไข่นี่เป็นคนใหม่แล
มาแล้วเป็นคนใหม่แล้ว
้ว
เห็นไหมยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าใสเลย
กองหนุนมาแล้วกองหนุน
ครับอาหนุนสาธุครับแม่ดาวถวาย
แล้วอยู่ที่ว่า ไม่มีรายได้อ่ะพี่ไข่เรามาอยู่อย่างนี้
ไม่มีรายได้เหรอ
จ้าเรามาอยู่แบบนี้เราก็แบบว่า แบบกระทันหันนะพี่ไข่ คือ แล้วว่าจะไปกับดวงใจที่พูดกันนั่นแหละแต่ว่า แม่ได้มาอยู่นี่
ไม่ต้องไปหรอก
ไม่ได้ไปหรอกคือ
ครับ
จะถามว่า แม่มาอยู่ตรงเนี้ยแม่ก็ ไม่มีรายได้อะไรแม่ก็เลย คิด ว่า
ทุกๆพระองค์ได้โปรดเมตตา
จะทำไหมล่ะกับดวงใจดีไหมก็คงไม่ได้ทำแต่ว่า
มาเป็นพยาน ในการขอขมา
ดวงใจเขาก็ฝากมาบอกว่าเขาไม่ได้ทำแล้วเขาจะทำอย่างอื่นได้ไหมขอถามพี่ไข่หน่อยค่ะ
ขอลาโทษ ณกาลครั้งนี้ด้วยเทอญ ขอให้ข้าพเจ้า
ต้องให้เขามาหาใครนะ
พ้นจากทุกโทษเวรภัยทั้งปวง
โอเค ต้องให้เขา
พ้นจากข้อความทั้ง
แม่
แล้ว
ปวง
ไม่ต้องพูดอะไรละ
พ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง
จ้ะ
แม่ไม่ต้องภาวนาเลย
พ้นจากโรคประสาททั้ง
แล้ว
ไม่ต้องมาหาหรอกรายได้อะมีข้าวกินเลยอยู่ไป
ปวง พ้นจากความเดือดร้อนกระวนกระวายใจทั้งปวง
ไม่ต้องไปหารายได้หรอก
ณกาล
อ๋อสาธุ
ก็สแกนร่างกายกับพี่
บัดเดี๋ยวนี้
แต่
ไข่
ด้วยเทอญ
สแกนร่างกาย
เป็นอะไรก็ไม่เห็นเป็นอะไร
อะ ระหังสัมมา
ก็ไม่รู้ตอนนั้นก็ไม่สบายไงก็เลยมาถามพี่ไข่ว่า
สัมพุทโธ ภะคะวา
มันสู่กระบวนการของการเข้าสู่ปกติแล้ว
พุทธังภะคะวันตัง
อ๋อ
ถ้ามาทางธรรมอ่ะ
อะภิวาเท
สาธุ
ครับ
มิ
ก็ดีใจลึกๆนะพี่ไข่ก็
ส
กินน้ำมนต์กินน้ำหอมไปเดี๋ยวก็ดี
วากขา โต ภะคะวะต
พลังจิต
แล้วจะให้แม่
าธัมโม
ทำยังไงอธิษฐานอะไรหรือเปล่าหรือว่า
ธัมมังนามัสสา
เวลากรวดน้ำจะให้กรวดยังไง
มิ สุ
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูอาจารย์ไปแค่นั้นนะครับ
ปฏิปันโนภะคะวะโต สา วกสังโฆ
แม่
ให้เขามาเอาบุญไป
สังฆังนามา
อ๋อแม่ต้องได้สื่อกรรมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องเลย
มิ
อ๋อสาธุ
อยู่ไปเลยครับอยู่ภาวนาอยู่ช่วยงานที่นี่ไปเลย
กราบ กราบ
ใช่
ครับ
ตั้งใจว่าจะมาช่วยงานด้วย
กราบ
ครับ
เพราะว่า
ยกมือ
ได้เลย
รู้ว่าจะได้มาช่วย
พระพุทธเจ้าขอ ค่ะ
ครับ
กราบ
รู้ในตัว
ไปช่วยในความแม่นี้ก็ได้
กราบ
ครับ
ครับ
ค่ะ
กราบ
กำลังขาดคน
สา
ใช่ไปเลยครับ
อ๋อ
ธุ
ช่วยแม่นี้
สาธุ
มาตำ
โอเค
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ส้มตำด้วย
เออ
เดี๋ยวเมื่อเช้าไปเก็บดอกบัวไง
สาธุค่ะ
ครับ
ไปเก็บดอกบัว
ดีแล้ว
ครับนี่แหละไม่ได้เลยนี่แหละ
ค่ะ อ๋อ
นี่แหละคือสิ่งหน้าที่ของ
ดอกบัว
พวกเราที่จะต้องสร้างกันครับ
ดอกบัวนั่นพระเพียเขา
อ๋อจ้ะสาธุ
สาธุครับพี่ดาวครับ
ไป ใจจ่ายค่าเน็ตให้หลวงพ่อนะ
ไปแล้วนะพี่ไข่นะ ขอบคุณด้วยค่ะ
เนอะ
ครับ
ไข่ครับขอโค้กหน่อยครับน้ำหมดครับ
สาธุ
อะไร
ขอโค้กหน่อยครับ
ขอโคกเหรออ่ะ
ขอบคุณครับ
ทำไมไม่เอาความหมายให้เขาล่ะแม่
ก็มันเปิด
อันนี้ขี้เหนียวเนี่ย อ่ะมาเลยครับ
อุตส่าห์คิดอย่างเดียวแล้วเนี่ยอุตส่าห์ไม่พูดไม่ใครพูด
17ค่ะ
17
ไม่
แม่
ค่ะ
เปิด
แม่
17
ที่ละขวด
ค่ะขอกระดาษหน่อย
อาจารีค่ะ
เข้าไป
แม่อาจารีค่ะ
ขอบคุณครับ
มันเปรี้ยวเหรอเอานี่ดีกว่าอันนี้อร่อย
ค่ะ น้ำไม่ต้องสเปค มาเอา
อันนี้เคยลองยัง
ต้องแล้ว
ยัง มันเป็นยังไง
มันขม
มันเป็นกาแฟลองก่อน
มาเอาค่ะมันชอบมาก
ลองหน่อยนึง
แม่นี่น่ะ
ถามเรื่องอะไรคะ
สอบถามว่า
ไหม อร่อย
แม่
อะไรเหรอครับ
แม่เคยเมื่อกี้กราบหลวงพ่อแล้วแล้วหลวงพ่อบอกว่า ให้ถือศีลคือว่าแม่เคยแท้งลูกอ่ะสองครั้งแต่ว่าไม่รู้เพศมันลื่น
ครับ
นี่หลวงพ่อบอกว่าให้ถือศีลเดือนหนึ่งก็เลยต้องมาสอบถามพี่ไข่ว่า ให้พี่ไข่พิจารณาและตัดสินความ ตั้งชื่อ
อย่างนี้นะครับ ถ้าคุณแม่มีเรื่องเด็ก เราจะสู่กระบวนการของการสื่อกรรม
ค่ะ
สื่อกรรมก็จะเป็นปู่เวทกับปู่ยอมมาบอกว่าเด็กชื่ออะไร
อืม
อยากต้องการอะไรเป็นแพทย์อะไรครับ
ไม่มี
งั้นคุณแม่ต้องมาสื่อวันที่เรามีการสื่อกรรมนะแล้วก็คือกระบวนการบวชเลย
บอกวันที่ 5วันจันทร์เออใช่
ครับ
เหรอ
ครับ
กำหนดเลยไม่ได้เหรอเพราะว่าแม่ขับรถไม่ได้ต้องอาศัยเนี่ยมาจาก เนี่ยจากนครสวรรค์น่ะตีรถมาหาแม่นะแล้วก็ค่ารถลำบาก
นะเดี๋ยวใครจะยกตัวอย่างให้ดู เราทำงานเป็นระบบ เปรียบเสมือนคุณแม่ไปโรงพยาบาล
อืมอืม อืม
แล้วคุณแม่บอกพยาบาลว่า คุณพยาบาลขา คุณแม่นะไม่มีใครพามา กว่าแม่จะได้พบหมอ เขาบอกให้พบหมออีกหน่อย แม่ต้องรีบกลับแล้วคุณพยาบาลจ่ายยาให้แม่เลยได้ไหมคะ
อืม
ตรวจให้แม่ได้เลยได้ไหมคะ พยาบาลทำได้ไหมแม่นิด
ไม่ได้
ก็ต้องรอพบหมอไงครับ
อืม
หมอมีหูฟัง หมอมีการตรวจโรค หมอมีการสแกน
ถึงวันที่ 5
พยาบาลแค่เป็นคนทำระเบียบแค่นั้นเอง
จันทร์
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ใคร
กี่โมง ต้องมา
อืม
แม่ต้องมาตั้งแต่
นะครับ
7 โมง
คุณแม่ต้องมาสื่อกรรมครับ
7 โมง
อีก 2 วัน
อีก2 วัน
ที่ 5
ใช่
นะ
วันจันทร์วันจันทร์
ได้นะพี่น้อยนะ
ได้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 
น้อย ต้องมาถึงนี่ประมาณอย่าให้เกิน 7 โมงนะคะ ใช่ เพราะว่าแม่เขาจะต้องแม่วันแม่
ไกลไหม
ไกล
นวันสัมภาษณ์เอง
ไกลกับนอนโรงแรม นอนโรงแรมนี่ก็ได้
8 โมงก็ได้
แม่
นอนที่นี่ก็
ก็แม่จะกลับทำไมอย่างนั้นน่ะ ก็
มันไม่สะดวก
นอนโรงแรมก็ได้ถ้าไม่สะดวกนอนโรงแรมสะดวก
นอนโรงแรมไม่ได้ตังค์น้อยต้องพูดตรงๆตรงไปตรงมา
ก็นอนวัดไปสิเสียไม่ต้องเสียตังค์ไงนอนวัด
กลับไปก็เปลืองค่าน้ำมันอีกอยู่ดี
ใช่
หนักกว่าค่าโรงแรม
ทีนี้
แม่นี้
อีก
เสื้อผ้านะ
มีไก่เดินเพ่นพ่านด้วยน่ะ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 ไก่เห็นไหมน่ะน่ะน่ะมันเดินน่ะ
มีหลายตัว มันมา นี่พี่ไข่นู่นมันอยู่ซุ่มอยู่หน้าบ้านพี่ไข่
น่ะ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 จับมันมาตั้งตรงนี้นะเพื่อนเลย
ใช่หรือเปล่าเนี่ยเลี้ยงไก่เหรอเออ
ใช่เพื่อนมันอยู่ตอนนี้น่ะ
วันจันทร์นะ
วันจันทร์อาจจะมาถึงนี่ก็ประมาณสัก 8-9 โมงได้ไหม 9 โมงมันจะนั่นไปแล้วแม่เขาไอ้นี่สัมภาษณ์ไปแล้ว
ลงทะเบียน แม่เขาสัมภาษณ์ตั้งแต่เช้าค่ะ
แม่นวันนะคะ ทีนี้เราลงทะเบียนไว้เลยได้ไหม
ได้ครับไปเลยนะดาวย้อนด่วนให้แม่เขาหน่อยนะ
ลงเพราะว่า เกิดรถมันติดไงอ๋อ ไม่เดี๋ยวแม่ก็รอคุยกับแม่เขาอีกทีแม่นวัน
ไม่เป็นไรก็คือไปลงข้างหน้าไว้เลยครับมา 9 โมงนะ
ลงไว้ก่อน มา 9 โมงให้แม่เขา
ครับ
นะ
สัมภาษณ์ไว้ก่อน
ก็บวชเลยหรือเปล่า
ไม่เป็นไรแม่เขารู้แล้วแหละ
มันต้องบวชด้วยนะ
เผื่อรถติดนะ
ไม่ใช่คือมาสื่อแล้วบวชเมื่อไหร่ล่ะ
ใช่
ก็บวชได้ก็ได้
จ้ะ
บวชเลยต้องเตรียม
บวชเลย
เตรียมของมาเลย
ของมาเลยไง
คือแม่เขาจะกลับไปเตรียมของ
ก็จะต้องไปนู่นอีก
บอกลูกอ่ะ
บอกไอ้อะไรนะไป
ต้องไปงานนะ
เพชรบูรณ์
อ้าวแล้วไปเมื่อไหร่อ่ะ
วันที่9ไงที่งานหลวงพ่อก็ไป
อ้าวมันก็ต้องรู้วันมาบวชไง
อ๋อก็ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
จ้ะรู้มาบวชก่อนไง
ไปกวน
ถ้าอย่างนั้นยัง
รู้วันมา
ข้าวทิพย์
ไม่ต้องมาสื่อหรอกไปทำให้เสร็จก่อนนะพร้อมเมื่อไหร่แล้วมาแล้วก็สื่อแล้วก็บวชเลย
ใช่ไหม
ไม่พอสื่อเสร็จแล้วนะเราก็บอกว่ากลับมาก็ประมาณวันที่11มาบวชได้เลย
ก็มาสื่อ11เราสื่อ 13ไง
ต้องมาสื่อ 13
ใช่ครับก็มาสื่อ13มาให้ตรง12 13สื่อแล้วก็บวชเลยไม่ต้องย้อนไปย้อนมาหลายรอบ
นะ
ใช่ไม่ต้องกลับไปกลับมาใช่ครับ
เอางั้นดีกว่านะแม่พ่อนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สาธุครับ
แม่18สวัสดีค่ะแม่
คุณยาย มาเข้าสังกัดเรา
ฮะ
ส่งน้องไปเกิดนะ น้องจะได้บุญนะ
แม่ก็สุขภาพไม่ดี
กี่คนนะคะแม่สองคน
ได้จะได้มีความสุข
ลื่นล้มเพราะคนแรกเราไม่ได้เจตนา
ครับ มีแล้วครับ โชคดีนะคุณยายนะ
ค่ะ
ครับ
ให้มียายโชคดียายได้มีเงิน จะได้มีเงินค่ารถค่าอะไรเข้าไป
ว่า อ้าว คุณยายก็มีอยู่ตอนเนี้ย
ต้องขอลูกไง
มีลูกไว้ทำไมอ่ะ ไปขอเงินมันดิถูกแล้ว มันก็มีแม่ไว้ทำไม ไปขอเงินแม่มัน
ขอ
<laughs> เหมือนกันเลยนะ
เดี๋ยวมันก็จะออกมาพี่ไข่เดี๋ยวมันก็จะออกมาขอ
เราได้พบกันนะ ใช่ มันจะมาขอเงินนะ
เออมันจะไปอุบลกับพี่กับ
ก็แม่เป็นแม่มันนะต้องให้มันขอ
แม่นัดขาพรค่ะ
พี่หน่อยก็ขอมัน
การงานการ
เป็นไร
ค่ะ
เงินค่ะ
หรอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การงานการเงิน
ไม่เป็นไรหรอกมันมีพี่ไข่อยู่
การงานการเงิน
นะ การงานการเงินมันเป็นยังไง
ขายฮอร์โมนไงขายยังไม่ออกเนี่ย
ธุรกิจมันก็อย่างนี้นะ
ขายแร่ขายแร่ขายแร่
ไม่เคยมาบวชใช่ไหม
เคยมาหลายเที่ยวแล้วเนี่ย
มาบวชแล้วมาทำบุญกับเราด้วย
มาทำบุญด้วยไง
ใช่
ทำบุญวันที่20เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไปกวนข้าวทิพย์กับเพื่อนเราเหรอ ไปหรือเปล่า
ไปจะขับรถ
จองยัง
นะ
ไปเอง
อ๋อได้ค่ะไปเจอกันที่นู่น
ขับรถไปเองไม่ได้เอา
ดีนะครับ
เนาะ
ใส่ชุดสวยๆนะเป็นนางสุชาดานะครับ
ชุดไทยก็ได้ค่ะแม่
ได้
แล้วก็ธุรกิจจะดีไหมล่ะ
ธุรกิจเหรอตอนนี้มัน50-50น่ะ มันยังไม่ได้พุ่งปูดนะ อะไรกำแบกำแบ
กรรมแบก็คือได้มาจ่ายไป
ใช่มัน50-50ไงครับ มันยังไม่พุ่งอ่ะปีนี้ยังไม่พุ่งเลยคุณยายทำใจแต่ปีหน้ามันจะมีการพุ่งขึ้นมานะขึ้นมา60%ดีขึ้นมาหน่อยอ่ะ มันยังไม่เห็นการขายที่จะพุ่งเท่าใด
เพราะว่า เหรอ
ครับ
แล้วที่บ้านมีอะไร ขาดตกบกพร่องไหมอยู่คนเดียว
ที่บ้านอะไรอ่ะบ้านเลขที่อะไรอ่ะ
บ้านเลขที่ 69/3หมู่8ตำบลวังม้าอำเภอลาดยาวนครสวรรค์
เป็นบ้านสองชั้นเหรอครับ
จ้ะ
แล้วพ่อแม่เสียไปแล้วเหรอ
จ้ะไม่มี พ่อแม่ไปสวรรค์หมดแล้ว
ก็เห็นตายายนั่งอยู่นั่นใครบอก
อ้าว ยังอยู่อีกเหรอ
อยู่ครับก็ใครเห็นนั่งอยู่ตรงนั้นนะ
เดี๋ยว
ตายายยังนั่งอยู่เลยนะทำบุญให้หน่อยสิ
เดี๋ยว ก็มาทำบุญให้วันนั้นน่ะ
ได้มาสื่อกรรมหรือเปล่า
มาอ๋อยังไม่ได้มาสื่อ
เออแล้วจะมาไปไหนได้ล่ะ <laughs> ก็ได้บุญแต่ไปไหนไม่ได้
ตายายยังอยู่ในบ้านนั้นอยู่เลยนะ
เดี๋ยว
ได้บุญนะได้
บุญน่ะที่เราให้มันเป็นแป๊บเดียวแต่ถ้าบุญที่เปลี่ยนภพภูมิได้มันจะเป็นบุญของกรรมฐาน
กรรมฐาน
ครับ
แต่ต้องมาสื่อวันนั้นว่าเขาจะเอาอะไร
แต่ต้องบวชได้ด้วยนะสื่อแล้วไม่บวชก็ลำบากนะ
ก็ต้องปฏิบัติธรรมให้เขาไง
ใช่
ก็ต้องมาถือศีลไงถือศีลแปดไง
ใช่ ใช่
เออ มา
ลองพิจารณาดูนะครับเนี่ยถ้าตายายได้ไปเกิดนะบ้านมันจะโล่งโปร่งกว่านี้ แต่ไม่ใช่เป็นเพราะตายายทำหรอกนะแต่ด้วยว่าพลังงานที่ท่านอยู่ตรงนั้นน่ะ ท่านจะไปไหนก็อยู่กับลูกไงแต่ถ้าเราบอกว่า พ่อแม่เอาบุญไปนะไปเกิดเถอะ
พ่อเขาหรือแม่พ่อแฟนหรือว่าพ่อแม่เรา
พ่อแม่เรา
พ่อแม่เราเหรอ
ครับ
ไม่ใช่พ่อแม่แฟนที่เสียเพราะแฟนก็เสียไปแล้วไง
พ่อแม่เรานะตอนเนี้ย
เดี๋ยว
ครับที่ขายเห็นนะ
พ่อแม่เราให้นะ
ใช่ค่ะ
ก็คอยเฝ้าอยู่นะ
เขาไม่ได้คอยเฝ้าแต่มันไปไหนไม่ได้
เดี๋ยว
ครับ
อ๋อ
เขาก็อยากไปนะแต่มันไปไม่ได้เหมือนกับคุณแม่อยากไปเมืองเชียงใหม่แต่ไม่มีเงินค่ารถนั่นแหละอยากไปก็นั่งชะเง้อเมื่อไหร่ก็จะได้ไปจะได้ไป
แล้วก็ แล้วก็ ลุงที่เสียไปล่ะ แฟนเสียไปยังอยู่บ้านหรืออยู่
ไปถามหาก็เยอะเลยทีเนี้ย
เดี๋ยว
ยิ่งถามยิ่งมานะ
ถ้าจริงๆน่ะทุกคนไม่ได้ไปไหนหรอก แต่ตอนเนี้ยทำไมเราเห็นพ่อกับแม่พ่อเป็นสายเลือดเดียวกัน
จ้ะ
มันก็เลยขึ้นมาตรงนี้ก่อนจริงๆแล้วมันก็ทุกคนแหละ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมาก่อนมาหลังแค่นั้นเองครับ
อ๋อนี่ปัจจุบันเนี่ยแม่พ่อยังอยู่
ใช่ ยังเห็นอยู่
อุ้ยตายไปตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
80 ปีก็ยังอยู่เลยถ้าไม่มีบุญอ่ะ
ไม่มีบุญจะไปเกิด ถ้าอยากให้เขาสบายแม่ต้องมาบวชให้
มาปฏิบัติธรรม
ได้เปลี่ยนภพภูมิ
ครับ
นี่ไงมาพร้อมกัน
ใช่ได้เป็นเพื่อนกันด้วยกัลยาณมิตรด้วยกัน จะได้เป็นพลังจูงกันนะ ครับ
แต่ที่เราไปปฏิบัติธรรม10 กว่าปีที่ผ่านมานี่ก็คนละเรื่องเนาะ
คนละเรื่องครับ
ก็แม่ยังไม่ได้มาสื่อสารไงเราก็ได้บุญแหละแต่มันไม่ได้ตกลงกัน
ใช่ จะดีขึ้นนะ
อืม
คุณยายจะได้มีพลังจิตด้วยเพราะยายก็ชอบทำบุญทำทานอยู่แล้ว แต่ถ้าเราตรงนี้มันจะครบไงทานศีลภาวนา มันก็จะไปเลย ครับ
ส่งก็ไปเกิดจ้ะ
ใช่สมไปเกิดอย่างน้อยเราก็ได้ตอบแทนบุญคุณบิดามารดา การกตัญญูนี่เป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ นะครับ
จ้ะแล้วเดี๋ยวไปที่นู่นก่อนกลับมาก่อน
ใช่แล้วมาพร้อมกันเลย หอบข้าวหอบของมาเลย
ได้บุญด้วยนะได้บุญด้วย
ใช่ เอาคุณยายไปด้วยนะไปกวนข้าวทิพย์เอาคุณยายไป
เชิญ มีอะไรถามอีกไหมคะ
จ้ะไม่มีอะไรถามแล้วเพราะว่าไม่รู้จะถามอะไรแล้ว
ด้วยนะ เอาคุณยายไปด้วยนะ
ไป
ครับ
เชิญค่ะแม่ชีพิมพ์นี่
ดีแล้ว
จ้ะ
อ๋อคุณแม่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
สาธุครับ
ใช่ไหมจ้าแม่ 20
คุณแม่พรทิพย์ค่ะ
ไม่ตาย
เชิญค่ะ
เดี๋ยวขยับตรงไหน
เป็นไง
แม่เน้นใครอยากเอาออกอ่ะ
เหรอไม่อร่อยเหรอ
อร่อย แต่ว่ามันติดฟันไข่อ่ะ แล้วฟันไข่หักอ่ะ